ว่ากันต่อเรื่องของ แอนทองประสมจัด meeting แฟนคลับ ฉลอง หนึ่งอ่ะ
สิบ สิบเอ็ดปีค่ะของเว็บไซต์
สิบเอ็ดปี
annethong dot com นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้นะคะ จริง ๆ แล้วคนที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือแฟนหนุ่มของพี่แอนนั่นเองนั่นคือคุณเอนทินพันธ์นั่นเองนะคะ ก็เป็นการสื่อสารกับแฟนคลับนี่แหละนะคะ แล้วก็ให้จัดงาน meeting ขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ แปด แล้วนะคะ ที่ล่าสุดเลยก็คือมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แอนด้วยนะคะ เป็นการเซอร์ไพรส์ย้อนหลังนั่นเองนะคะ โดยวางแผนให้น้องเดียน่าเนี่ยนะคะนำเค้กก้อนโตเลยมามอบให้กับพี่แอนนั่นเองนะคะ นี่งานน่ารักมากมาย แล้วก็น้องเดียน่ามาด้วยนะคะ
นี่อยู่ยงคงกระพันในวงการจริงๆ
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะของพี่แอนก็มีการเล่นเกมกันนะคะ แล้วก็มีการรวบรวมผลงาน ยี่สิบห้า ปีของพี่แอนมาให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่คนถามเนาะเมื่อไหร่พี่แอนจะแต่งงานสักทีนะคะ เราเองก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะแต่งพี่แอนก็บอกว่าตอนนี้ก็รอให้ละครแอบรักออนไลน์เนี่ยปิดกล้องก่อน ตอนนี้ปิดกล้องแล้วนะพี่แอนนะ ก็กำลังรอคำตอบอยู่ตกลงว่ายังไงพี่แอนฟังเสียงพี่แอนหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีมีมีเจ้ามือเขาเรียกนะ มีอาเซียมาช่วยดูจัดงานให้
แฟนคลับก็เชียร์ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน
อ๋อ ก็นั่นน่ะสิเนาะ ไม่ได้แต่งแน่เลยอะ ไม่รู้กันอะก็ยังเรียบเรียบเงียบอยู่เลยอะน่าสงสาร ก็ตอนนี้เขาก็เงียบไปอีกแล้วค่ะ ติดผิดแล้วเนี่ยก็เงียบทำ silent love เงียบ ไม่พูดอะไร
เออบอกพี่เอยังไงไหม
ไม่ได้เรามีฟอร์มค่ะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องรอ รอไปเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะแอนโอเคอยู่แอน happy อยู่ ไม่ได้คุย ไม่คุยเลยค่ะ ไม่ได้คุยเลย คือตอนนั้นเหมือนจะคุยคุยแล้วก็เงียบเงียบไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรรอได้ รอไปเรื่อยๆ รอได้ใช่ไหม รอได้รอได้
โอ้ยแต่หนูไม่อยากรอแล้วนะพี่แอน
นั่นแหละ
หนูอยากให้พี่แอนแต่งอะ
ก็ต้องให้ฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายพูด ถูกต้องแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็ติดตามละครไปก่อนนะคะ
อ่ะ
เร็วๆนี้ก็แอบรักออนไลน์แล้วก็ละการที่เป็นทำกับพี่มิก
ครับ
แกงรักเด็ก
อื
วันพุธ
อ่า
ม
สามโมงครึ่งนะคะ
ตอนนี้กำลังฮอตมากเลย
แอบโปรโมทเลย
ถูกต้องชื่ออะไรนะฮะ
แกงรักเด็กค่ะ
ลักขโมยเหรอ
รักรักรอเรือค่ะ
อ๋อรักเด็ก
ไม่ใช่รักแบบแบบนั้นนะคะ
แต่เดี๋ยวปีหน้าก็มีให้รักของตัวเองนะแหม
แหม ขอให้มี
เมื่อเมื่อไหร่อ่ะ
ปีหน้าไงพี่ยุทธ
ปีหน้าอีกเดือนกว่าเองนะ
ใช่ประมาณ
พอมกราทำเลยนะทำเลยนะ
ไม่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 รอทายาทอสูรก่อน หนูเล่นทายาทอสูรจบก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะท้องหนูก็มานั่งนะ
อ๋อต้องเป็นคุณยายวรนาถก่อนใช่ไหม
เออ
ท้องท้อง
ได้
เข้าใจได้ได้ได้
ให้มา
ได้